ครับอันนี้เริ่มติดบิบ
งานแรกครับงานแรก
งานแรกติดไม่เป็นครับ
นานๆจะได้แข่งที
ไม่ได้อย่าเรียกว่าแข่งครับ
ครับ โค้ชทำทุกอย่างครับ ทั้งสอนการวิ่งและยังต้องมาติดบิบที่หน้างานให้ครับ
นี่ค่าสมัครโค้ชก็ออกให้นะครับ
โอ
เขาก้ลัวไม่มาเขาเลยออกให้ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดวิ่งครับ
นี่ชมรมนักวิ่งอะไรครับน่าอยู่จังเลยครับ โค้ชมานอกจากสอนแล้วก็ออกค่าสมัครให้ด้วย
นักวิ่ง ชมรมนักวิ่งหน้าหน้าหึ
หน้าหึ สมาคมหน้าหึ
ไหนทำหน้าดิครับหน้าหือคืออะไรครับ
วันนี้วิ่งเล่นเราอยู่ที่งานธนบุรีรันครั้งที่หนึ่งนะครับ เสียงจะดังนิดนึงนะครับตอนนี้ มาถึงที่สนามแล้วนะครับ ก็ ที่ สี่สิบห้า นาทีก็อยู่ในช่วงการเตรียมตัว warm up นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันนะครับ ส่วนลูกพี่เรานู่นครับคุยกันอยู่
ปสพย
มาคุยครับเปลี่ยนที่คุยครับเปลี่ยนที่คุย อ่าเดี๋ยว stretching ต่อ อันนี้เรา warm เรียบร้อยแล้วครับ warm เรียบร้อยใช่ไหมครับเฮ้ยยัง warm ไงทำไมไม่มีเหงื่อเลยอะ
เขา warm แบบแห้งครับ
warm แบบแห้งอ๋อเหมือนซักเหมือนซักผ้าซักผ้าแบบแห้งนะ
ไม่ warm เปียก ครับ ใช่ครับ
อันนี้เรามีรุ่นพี่เรานะครับพี่ออก กับพี่ชาวมาด้วย เป้าเท่าไหร่นะวันนี้
แค่สิบโลเองครับ
<laughs> อ๋อเป้าระยะทางเป้าระยะทางโอเควันนี้ทุกคนมีเป้าคือสิบกิโลเมตร
สิบกิโลเมตรทุกคนครับ
ไม่ไม่ถึงไม่กลับ
ไม่ถึงไม่กลับครับ
อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
ตอนนี้ครับก่อนปล่อยตัวเราก็หาของแดกก่อน
ธรรมดา
หาของแดกก่อนนะครับ
ไม่ท้องเสียก็พอนะ
นี่ยังยังยังไม่ได้วิ่งเลยนะครับ อ่านี่วิตามินซีครับซีล็อกเดี๋ยวเราไปหาน้ำดื่มกัน
อยู่แล้วเนี่ย
ไปดื่มน้ำกันก่อน ตอนนี้ ปล่อยตัวแล้วครับ พวกเราอยู่ข้างหลังกัน
ความดีเพื่อศิริราชมูลนิธิ
สิบกิโลแรกนะครับมาครบทีมเลยวันนี้
ด้วยนะครับ โอ้โหบรรยากาศ
ธนบุรีรันครั้งที่หนึ่ง
เราเก็บภาพไปได้เลยนะครับ
เตรียมตัว
ครั้งสำคัญในการที่นักวิ่งนั้น ประมาณ สามพัน คน
เตรียมตัวนะครับ
ได้มารวมพลังกัน
แล้วกดเวลาแล้ว
ในการทำความดีแล้วก็วิ่งในยามเช้าตรู่แบบนี้
ไปครับไปไปไป
ในนามของโรงพยาบาลธนบุรีต้องขอขอบคุณนักวิ่งทุกท่านนะครับที่วันนี้
นี่ปล่อยตัวออกมาก็จะแน่นๆนิดนึง ตอนนี้เราออกค่อนข้างแคบนะครับถ้างานพระรามแปดที่ปล่อยตัวเนี่ย
ติดติดตรงนี้ไปหน่อย
ใช่
อาจจะติดตรงนี้ไปหน่อยแอดมิน
ไอ้นี่ ตอนนี้ก็จะแคบนิดนึงเดี๋ยวออกจากประตูตรง ใต้สวนนี้เราก็จะ ไปได้นะครับนี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะโล่งแล้วครับ ข้างหน้าก็จะเริ่มเข้าสู่ถนน อันนี้ขึ้น สะพาน พระรามแปดนะครับฝั่งขาลง ถ้ามาจากทางลาดดำเนินเนี่ยอันนี้เป็นถนนที่ลงนะครับเราวิ่งย้อนขึ้น อยู่กับ X อยู่ตอนนี้ ไม่รู้ S อยู่ไหน
เดี๋ยวน่าจะตามมา
ตามมาเดี๋ยวพ้น ไปไปพ้นจุดที่คนเยอะนี่ก่อน ตามมาเลยนะตามมาเลย อันนี้ก็คนเยอะเหมือนกัน เรากำลังจะถึงบนสะพานแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเลย ข้างบนไปแล้วนู่น เอกยังตามมาอยู่ข้างหลังครับ เหมือนใช้แค่ถนน ใช้แค่ถนนเลนเดียว เห็นไหมใช้เลนเดียว แล้วเราวิ่งสวนกัน
ดีและปลอดภัย
ใช่ใช่ เพราะทางนู้นนะเปิดถนนอยู่ อันนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ เอ็ดมาแล้ว เราพยายาม วิ่งความเร็วตามที่ ตกลงกันไว้นะครับวันนี้เราขึ้นมาทางปกติแล้ว ก็เพสต่ำกว่า ไม่เกินเพสห้า โอเคอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
โอเคอยู่ไหม
โอเคที่แปลว่า ตกลงใช่ไหม
ตกลงตกลงแน่นอน แซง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 เลย ผ่านไปหนึ่งกิโลครับ กับเพส หกหนึ่งหนึ่ง กิโลแรก สวัสดีครับคุณหมอ
ดีครับ
<laughs> มีคุณหมอมาวิ่งด้วยนะครับ <laughs> นี่เราผ่าน หนึ่งจุดหก กิโลเมตรแล้ว อันนี้ขึ้นเนินนิดหน่อย ตรงนี้เป็นแยก แยกอรุณป่ะตรงนี้ ไหนครับไปต่อ นี่ยังคงอยู่ที่เพจประมาณ สี่ห้าห้า สี่ห้าศูนย์ ตรงนี้เป็นสะพาน แยกอรุณนะครับ ทางนู้นลอยฟ้า อันนี้กำลังโค้งละ มีจุดน้ำ น้ำดื่มนะครับสองกิโลเมตร ไปกินน้ำหยิบเลย เนี่ยเอ็กหยิบน้ำ <laughs> เบาๆ <laughs> ไอตัวปัดขวดน้ำปัดแก้วน้ำตัวนี้นี่เอง อันนี้เรามา pacer หกสิบ pacer หกสิบนาทีครับ ครับขอบคุณครับ ไป ครับขอบคุณครับ นี่เราผ่าน pacer หกสิบนาทีไปแล้ว นี่ฝั่ง elite มาแล้วครับเมื่อกี้ ที่หนึ่งที่สองมาแล้ว เราอาจจะได้เห็นธีรภาพสวนมา
ใช่
นี่ครับ elite ไปแล้วคนที่สาม ไปแล้ว แซงไป elite ไปแล้วครับ อ๋อเนี่ยคนนี้นี่ สู้ครับสู้สู้ ไหวไหมไหวไหม
เร็วไป
โอเคโอเค เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นจุดกลับตัวแล้ว อันนี้กลับตัวมาแล้ว ที่หน้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า นี่ผ่านมาสี่กิโลแล้ว เฮ้ย เกินมาอยู่ สี่ ห้ายี่สิบ เกินมานาทีครึ่ง ตอนปล่อยตัว เราใช้เวลา แออัดตอนปล่อยตัวนะ นาทีกว่า ไปอะไรครับไปเรื่อยๆ นี่เรากลับตัวมาแล้ว อันนี้คือฝั่งที่เราวิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ เราธีรภาพมาแล้ว ธีรภาพมาแล้ว คุณหมอสู้สู้ เจอคุณหมอด้วยตามคุณแป้งเจอแล้วไปด้วยกันไหม ห้าศูนย์ศูนย์ แป้งวิ่งเท่าไหร่เมื่อกี้
ห้าสองค่ะ
ห้าสองศูนย์เลยเหรอไปไหมเนี่ย
ไปแค่นี้พอ
ไหวไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเลย ครับ แป้งสู้ๆครับ ไปไปดันเนินนิดหน่อย นี่ผ่าน ห้ากิโลเมตรพอดี เมตรสี่ห้าหก ครึ่งทางแล้วครับเป็นไงบ้างไม่ไหวแล้วเฮ้ย นี่เราผ่านครึ่งทางมาแล้ว แล้วเจออ้อมอัลต้า อ้อมอัลต้า สวัสดีครับวิ่งเล่นวันนี้เราอยู่กับสองสาวอัลต้าอ้อมอัลต้ากับ
อามาต้าค่ะ เปอันต้า
เป้อัลต้า
เริ่มปวดท้อง
ปวดท้องแล้วเหรอ
ใช่
สองคนเลยห้องน้ำไม่มีด้วยข้างล่างมีที่เดียว
ใช่
วันนี้เป้าเท่าไหร่สองคน
โอ้ย รู้แล้วค่ะตอนนี้ ทำเท่าที่ได้ค่ะ
ระยะสั้นเราไม่ค่อยชอบนะ
ใช่เค้นเหลือเกิน
เข็นเหลือเกิน
ตามไปค่ะ
ไปไปเจอกัน เดี๋ยวเข็นเข็นคนนี้ก่อน ไป ไปครับ ตำนานยังคงเก็บทรงได้อยู่ เห็นเราแซงอ้อมอ้อมกับเปเอาตามมาแล้ว ส่วนเพื่อนเรานั้นหายไปแล้ว ไปต่อครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากลับมา ใกล้จะถึงตรงสะพานพระรามแปด จะเป็นสะพานแขวนละ ระยะตอนนี้ก็ ห้าจุดแปด มีจุดให้น้ำเย็นอีกจุด น้ำเย็นเจี๊ยบ ไปครับไปต่อ ตอนนี้เราถึง บริเวณ ใต้สะพานแล้ว ตรงนี้ก็มีห้าโลที่เพิ่งขึ้นมา เราไปถึงนู้นละ ตอนนี้ เราทิ้งด้านหลังแล้ว ทิ้งน้องเอ็กซ์ไปละ เอ็กซ์ก็ประคองมาเรื่อยๆเอ็กซ์บอกมีเจ็บตรงต้นขานิดนึง ไปไปต่อ นี่ก็เป็นวิวบนสะพานพระรามแปดนะครับ นี่เราก็ ประคองเพจ ให้อยู่ประมาณเพจห้า ขึ้นสะพาน ตรงนี้ก่อนลงสะพานก็จะเป็นกลุ่มห้ากิโลที่เขากลับตัวมาแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็น กลุ่มสิบโล ที่ลงสะพานไปแล้ว อันนี้คนจะเยอะนิดนึงนะครับ ฝั่งทางนี้ต้องระวัง มีเด็กเขาซัดไปละ สิบห้ากิโล บอลชุลาน มาแล้วครับ บอลไปแล้ว เดี๋ยวเราเจอที ตอนนี้เริ่มเจออีลิท ขากลับมาแล้ว ศีลภาพ ไป เราอาศัย pacer จักรยาน ช่วงนี้จะมืดหน่อยนะครับ มืดเลยไม่มีไฟเลยตรงนี้ ไปต่อ ตรงนี้จะชุลมุนนิดนึงครับ ห้าโลกับสิบโล ห้าโลก็เดินกลับตัวมาแล้ว ไปครับ
ขอขอนักวิ่งชิดซ้ายนิดนึงนะคะ
ซ้ายเลยครับ
ขอนักวิ่งอันดับไฟก่อนนะคะ
ไปครับตรงนี้ก็จะ
ขอนักวิ่งอันดับเข้าก่อนนะคะ
จะแน่นๆนิดนึง
ห้ากิโลชิดซ้ายนิดนึงค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ
ห้ากิโลชิดซ้ายนิดนึงค่ะ
มาแล้วครับกำลังจะถึงจุดกลับตัวแล้วข้างล่าง รับยางรับยาง สิบเค ครับ สิบเค มาแล้วครับ อันนี้ขึ้นเนินต่อ ยาวๆ ไปครับ นี่กลับมาขึ้นเนินเมื่อกี้ ส่งลงเนินมา ถึงเต็นท์ ตอนนี้ โลที่แปดอยู่ที่เพจสี่ห้าห้าเฮ้ยสู้สู้
ขอโทษทีค่ะขอโทษทีค่ะ
อ้อม ขึ้นมาแล้วไปต่อไปต่อ ข้างหน้า ไหนเราขึ้น กลับตัวตรงนู้นแล้วขึ้นมาบนสะพานแล้ว ข้างหน้าอีกประมาณ สี่ร้อยเมตร ก็เป็นตรงสะพานแขวนข้างหน้านู้น นี่ก็อัดขึ้นเนินมา ตอนนี้สี่สามศูนย์ ไปเรื่อยๆอีกประมาณโลนิดหน่อย เดี๋ยวถึงแล้วไป ตอนนี้เก้ากิโลเมตรแล้ว เพสสี่สี่เก้า อีกหนึ่งกิโล ลงทางเดิมเลยแล้วก็วิ่งย้อนเข้ามาจุดสตาร์ท อันนี้เราถึง จุดที่กำลังจะลงไปข้างล่างแล้วอรุณอมรินทร์แล้วก็วกกลับมาจุดสตาร์ท นิดเดียว ครับทางลงแล้ว ทางลงแล้ว เห็นไฟสว่างหน้านี่คือจุดกลับตัว เหนื่อยไหมครับ <laughs> หลับแล้ว สวัสดีครับ โอ้ยน่าอิจฉาจังเลยหลับสบายเลย <laughs> หลับสบายเลย <laughs> คนที่น่าอิจฉาที่สุดในงานนี้ ไปต่อไปต่อใกล้แล้ว ข้างหน้าแล้วครับ ระยะทางสนามครบแล้วครับ สี่สิบเก้าห้าหกพอดี แต่เกินอีกประมาณสองร้อยเมตร ทำภารกิจสำเร็จ ต่ำกว่าห้าสิบนาที นะครับ ไปครับเราเข้าเส้นชัยกันข้างหน้า ไป Thonburi run
นักวิ่งเข้าหัวใจกันเยอะมากเลย
สิบกิโลเข้าไปแล้ว
นะครับ
บรรยากาศสิบกิโล
ถึงแล้วไปทานอาหารกันก่อนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทักทายกันใหม่นะครับพี่เวดีขอบคุณมากนะครับ
นี่เจ็บปะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับที่สะพานพระรามแปด กับธนบุรีรันครั้งที่หนึ่ง
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าเส้นชัยนะครับ
โดยโรงพยาบาลธนบุรี
นี่ก็ได้ถ้วยเหรียญรางวัลมาแล้ว
ยินดีต้อนรับนะครับเป็นไงครับสนุกไหมครับสนุกมาก
บรรยากาศเข้าเส้นเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ต้องบอกว่าธนบุรีรันครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นงานวิ่งที่หลายคนรอคอยแล้วก็พอประกาศปุ๊บเนี่ย
สรุปว่า
ไม่นานก็เต็มแล้วนะครับ
ทำ
ถือว่าได้รับการตอบรับด้วยดีขอขอบคุณนักวิ่งด้วยนะครับ
ตามเป้าสำเร็จครับ ต่ำกว่าห้าสิบนาที
อันนี้มากันเป็นครอบครัวเลยนะครับ
เออลากลาก X มาห้าโล ลาก X มาห้าโลนะครับแล้วก็
และสำหรับ
X ไม่ไหวให้ X ไปต่อ X กับ S เข้าไปต่อครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีบูธอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับใช่ไหมครับใช่ครับ
รอเพื่อนอยู่เฮ้ยเอ้า
แล้วก็มีบัตเตอร์เทปด้วยนะครับ
เฮ้ย อะไร
สามารถที่จะใช้
ถ้าถ้าตามนี้เหรอ
ของเราเนี่ย
ไม่ตาม
ทา
ห้าสิบโลมันถึงก่อน
เลยนะครับ
มันสิบจุดสาม
นอกจากนั้นแล้ว
ตอนสิบโลน่าจะ ห้าสิบเอ็ดมั้งห้าสิบเอ็ดกว่า
ทีมเวลบีอิงก็ยังมีบริการนวด
โลแรกก็เสียเวลาไง
ใช่
ผ่อนคลาย
นาที
กับตรงที่
ด้วยนะครับ
กว่า
มืดๆอ่ะ
คลายกล้ามเนื้อกัน
นาทีกว่า
กับตอนที่
ด้วย ถ้า
ที่ที่เรามาชนกับ
นักวิ่งไหน วิ่งแล้ว
ห้าโลอ่ะ
อ่าอ่า
ที่เขาเดินกันอ่ะ
ใช่ใช่
หายครับพี่หายเลยครับผ่อนคลาย
แต่ถ้าดู
แป้งมาแล้ว
เลย สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะครับ
แต่ถ้าดูตามนั้นก็โอเค
ที่บริเวณบูธของโรง
ใช่
เราวิ่งต่ำกว่าซ้อมได้
พยาบาลธนบุรีบูรณาและ
เกินห้าโลอยู่
จิมเวลบีอิงด้วยนะครับ
ห้าสิบโลนี่เท่าไหร่ ของพี่สี่สิบเก้ากว่า
นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมี
ผมห้าสิบเอ็ด
มาเร่งช่วงท้ายไง
จุดบริการ
พี่ทิ้งเอ็กตอน
ข้อมูลเพิ่มเติมจาก
เห็นแล้ว ตรงบนสะพาน
เอ่อตรงนี้เลย
ทิพย
มันเจ็บ
ประกันภัยด้วย
กันแหละ
อ๋อเหรอ
ที่มาเนี่ย ไม่ได้กะมาวิ่งนี่คือของที่ต้องการ
พี่เอาสปอนเซอร์อย่างอย่าง
กลับมาแดกยังยัง
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินก็เลยต้องมาลงงาน
เฮ้ย วันหลังเราต้องเอาถุงมาด้วยไหม
หกร้อยเลยนะ
โอเคหนึ่งชุดขอบคุณครับ
นี่ครับ
อ่าได้เลยครับ นี่รับข้าวแล้ว เดลิเค้กเออโอเค นี่คือรางวัลของพวกเรา
ห้าจุดศูนย์เจ็ด
มีอะไรให้อะมีอะไรให้เอาอีก
สปอนเซอร์ครับ
นี่ไหนครับข้างหน้า
ที่แถวยาวๆอ่ะ
ไป นี่เป็นสปอนเซอร์คิวสปอนเซอร์ยาวมาก คิวสปอนเซอร์ยาวมาก
ยัง
อ๋อพี่ออกพี่ออกกำลังแบบถ่ายเส้นอยู่
ยัง ยัง
ยังยังไม่รีบ
ยัง ยังไม่กลับอีก
อ๋อรีบรีบไปไปไป
เราไปถ่ายรูปก็ได้ไม่เป็นไร
ครับวันนี้ก็ ภารกิจ วิ่งสิบกิโลเมตร
ทางด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระองค์ท่านเลยนะครับ
sub sub ห้าสิบ ก็ทำได้เฉียดฉิว อะไรอะไร
คุณธีรภาพครับคุณชวนพวกผมมาแต่คุณไม่อยู่กับพวกผมเลยนะครับ
นู่นเขาอยู่นู้นดูเขาเซลฟี่กับผู้หญิง
ไหนไหน
คุณคุณธีรภาพครับ
อยู่เนี่ยเห็นไหมน่ะ
อ๋ออยู่นู่นนู่นเขาอยู่นู้น
พี่เห็นไหมกวนนู้นอ่ะ
ครับคุณเป็นแบบนี้คุณชวนที่หลังพวกผมจะไม่มาแล้วนะครับ
เขาถ่ายรูปเขารอถ่ายรูปกับเราอยู่ ชวนดิไปขึ้นไป
ไอทีเขาอยู่กลุ่มนู้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ผู้ในการโรงพยาบาลธนบุรีนะครับ
ไปครับ
อาจารย์
ยังมีนักวิ่งที่ ยังไม่เข้าเส้นชัยยังอยู่อยู่ อ๋อนี่วิวบนสะพานครับ สรุปครับ pace เฉลี่ยเท่าไหร่สิบกิโล
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
สิบโลไม่รู้อันนี้ห้าศูนย์เจ็ด
อ๋อนี่สิบจุดสองเก้า pace
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกห้าศูนย์เจ็ด average ห้าศูนย์เจ็ด
ผมหกจุดสอง ผมผมพี่เชาเลยหกจุดหนึ่งสอง
เอ่อ เท่าไหร่ครับของพี่
หกจุดสองครับ
หกสองศูนย์
ใช่ครับ
โอ้พี่เชาอ่ะ
หกหนึ่งสอง
โอ้เร็วเร็ว
เร็วครับ
นี่มันติดตรงเสียเวลาตรงขึ้นเฉย
ใช่ครับ
นานเลยโลแรก
ไม่จับไง